สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยามนะครับ สามพันทวีปที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าที่ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านนะครับเข้าที่หกสามอยู่ตัวนี้ตรงกันสองสูตร หลักสิบมีสามตัวเนี่ยหลักสิบ มีสามตัวก็เลยเข้าที่หกสามนะครับ อาทีนี้ไปดูงวดที่จะถึงวันที่หนึ่งกันยากัน ก่อนอื่นก็นำเสนอให้เห็นตัวเลขจากที่ไปที่มาของดวงยามก่อนนะครับ สอง ห้าก็คือตัวนี้ ในแถวนี้จะเป็นเลขจากตำแหน่งของวัน เลขแผงจาก วันและกำลังวันนะครับตัวเลขในฝั่งซ้ายมือตัวเลขในฝั่งขวามือนี่นะครับฝั่งนี้ จะเป็นตัวเลขที่ได้จากกำลังวันชนกันออกมานะครับ เป็นในช่วงกำลังวันและวันที่มันจะออกนั่นแหละ อย่างสองห้านี่ก็ตรงสองห้า สี่สอง สี่ห้านี้จะเป็นตัวเลขในกลุ่มพวกนี้ก่อนยังไม่ได้ตัดตัวไหนออกนะครับ ยังไม่มีการตัดออก หกตัวนี้ก็ยังเป็นหก หกตัวนี้ก็มาจากหกศูนย์ หกเก้า ศูนย์ สี่ศูนย์ ตัวเลขที่ได้มาในฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวเลขในตำแหน่งของดวงยาม คือตำแหน่งดวงยามฝั่งนี้ สองก็ได้มาจากสองตัวนี้ สองสี่ สามห้าก็คือตัวนี้ เป็นตำแหน่งเสี่ยงโชคก็คือสาม สามหกก็คือ อยู่ในเรือนคู่มิตรนั่นแหละสามหกตัวนี้ เลยจับมาคู่กัน สามสามก็คือตัวนี้เลยนะครับสามสาม สามศูนย์ สามเก้าคือเก้า ก็ดึงมาจากฝั่งกำลังวันนะครับ อันนี้เฉพาะส่วนนี้ก่อนนะครับเฉพาะรูปแบบที่หนึ่งก่อน อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งเป็นเซตที่หนึ่ง ยังไม่ได้ตัดตัวไหนออก ยังไม่ได้มีหลักสิบหลักหน่วยเข้ามาตัดนะครับ ทีนี้ไปดูสูตรสิบล่าง สามพัน ทวีปกันต่อ ครับเลขในฝั่งซ้ายนี่เลขในฝั่งซ้ายก็จะเป็นกลุ่มที่สอง อันนี้คือจับออกมาให้เลยนะหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักสิบหลักหน่วยที่จับกันออกมาให้เรียบร้อย อันนี้เป็นในกลุ่มที่สอง ก็มีกี่ตัวนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็มีประมาณทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบชุดยี่สิบตัวนะครับรวมๆกันแล้ว ก็จะมีตัวที่มันตรงกันอยู่ก็มีอะไรเนี่ย มีสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งไหม อืมสามสาม สามหกเนี่ย มันมีกลุ่มที่ตรงกันเอาไว้ก่อน เอาไปพิจารณาก่อนนะ อันนี้กลุ่มที่สองฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นกลุ่มที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองก่อน อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับ อาทีนี้มาดูในกลุ่มที่สามตัวเลขในกลุ่มที่สามนะครับ สิบหน่วยล่างสามพันทวีปในกลุ่มที่สาม หลักสิบหลักหน่วยก็มีตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ตัวเลขนะครับตัวเลขมีสี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด เนี่ยตามนี้เลย หก สอง หก หก เจ็ด หก แปด แต่มันหลักสิบเนี่ยนะมันมันจะมีศูนย์ตัวหนึ่งแต่ตัดศูนย์ออกเฉยๆนะ ถ้าศูนย์มามันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ลองเอาศูนย์เข้าใส่ไปให้ดูนะเอาศูนย์ลองใส่ไปให้ดู เผื่อมันจะมาหรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันหลักสิบมันมีศูนย์แต่ที่ตัด เหลือสามตัวคือตัดศูนย์ออกนะตัดศูนย์ออก เอามาลงให้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ ถ้าศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนั่นแหละ อืมจะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะ แต่ตัดศูนย์ออกเจตนาตัดศูนย์ออก ให้เป็นตัว เน้นๆเข้ามา อันนี้จะเป็นชุดน้อยตัว ฝั่งเลขกลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเซตที่ เป็นกลุ่มที่สี่ จะเป็นเซตน้อยตัว กลุ่มตัวเลขน้อยตัวเอามาชนกันหลักสิบกับหลักหน่วย นะครับในกลุ่มที่สี่นี้จะเป็นเซตน้อยตัว ก็มีตามนี้เลยหก หก หก เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ชนกันดู มันจะมีตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่ เหมือนกับงวดที่ผ่านมามันจะออกในตัวที่มันซ้ำกันอยู่ แต่หลักสิบ คัดออกมาน้อยตัวก็คือจะมีแค่นี้แหละหลักสิบ จะมีอยู่สามตัวนี้หลักสิบหลักสิบล่างหลักสิบล่างนะครับ นี่เป็นหลักสิบล่าง ดูว่ามันจะเข้า กันทุกสูตรมาตัวไหนตัวไหนที่ตรงกันชอบค่อยเอาค่อย นำไปใช้นะครับตัวไหนไม่ชอบก็ผ่านๆไปก่อนเอาไปประกบ กับวิธีของแต่ละคนที่มีอยู่แล้ว นะก็มีประมาณนี้นะก็มีประมาณนี้ สำหรับตัวเลข สิบหน่วยล่าง สามพัน ทวีปในกลุ่ม ทั้งหมดมีอยู่สี่กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งที่สองที่สามนี่คือกลุ่มที่สี่กลุ่มสีน้ำเงินนี้ จะเข้าตัวไหนมาตัวไหนก็ไปวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับเลขสิบหน่วยล่างสำหรับวันที่หนึ่งกันยาที่จะถึงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สามสี่ กลุ่มนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ตามบุญตามวาสนาของแต่ละคนนะครับ